โอเคครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 153 นะครับ เลเวล 69 นะครับ พลัง 540,000 ครับ อันดับรันประลอง 805 ตัวละครระดับ SSR นะครับ ราชาใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก วัคซีนแมน อะตอมิก ไปดูของนะครับผม อะตอมิก ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 1 ดาว หน้ากากหวาน ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตาเฉพาะ 1 ดาว เด็ก ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตาเฉพาะ 1 ดาว ด้วง ไอเทมเฉพาะ 1 ดาว ตาเฉพาะ 1 ดาว วัคซีนแมนไม่ได้อัพนะครับ ราชาใต้ดิน ตาเฉพาะ 1 ดาวครับ เป็น ID ที่มี 3 เทพนะครับผม ไปลอง skill กับเพื่อนในกิลด์นะครับ ขอลองกับพลังใกล้เคียงกันนะครับผม โอเค พลังใกล้เคียงกันนะครับ อะตอมิกเราปาดไปก่อนครับผม ดวงเรา ulti ไปครับ หน้ากากหวานเขา ulti มาครับ วัคซีนแมนเราหลับไปแล้วครับผม ทีมเขายังเหลือครบ ทีมเราหายไปแล้ว1ครับ จีนอน ulti มา เสียดายไม่มีวัคซีนแมนนะครับ ไม่งั้นโดนสถานะเผาไหม้จะได้ฝ่ายตรงข้ามจะได้รับ damage ไปอีกครับผม โอเคบอลทองเขาตาย โดนหน้ากากหวานนะครับ ซาซึมุกิ ulti มาครับ อะตอมตีธรรมดามาครับ เจอราชาใต้ดินสวนไปครับผม โอเค ทีมเขาเหลือ3ตัวนะครับ เหลือ2แล้ว โอเคครับ หมดแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ID นี้ขายที่ไม่ถึง100นะครับ 90 บาทนะครับ นานๆจะมาทีครับ ID แบบนี้ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ